คลิปนี้ชีลองฟาร์มพามาชมฟาร์มแพะมาตรฐาน จี เอฟ เอ็ม ฟาร์มแพะปลอดโรคระดับ B ที่รัตนวิทย์ฟาร์ม อำเภอเมืองชัยภูมิ มาดูกันเลยว่าการจัดการโรงเรือนที่ได้ฟาร์มมาตรฐานเขาทำกันอย่างไร ขอบคุณอาจารย์สุนันท์ทองศรีสุขเจ้าของฟาร์มตัวอ ให้สัมภาษณ์และคุณวรวิทย์ชัยบุตรเจ้าของสถานที่รัตนวิทย์ฟาร์มมาชมกันเลยจ้า
อีกไหมครับเนี่ย
อ๋อไม่ครับขึ้นเลย
โอเคค่ะทางขึ้นนะคะอันนี้ทางขึ้น
ครับ อันนี้ทางขึ้นคนครับ
ค่ะทางขึ้น
หลายชั้น
ขึ้นทางขึ้นคนครับ
คนก็มี มีทางแยก
หนึ่งชั้น
นั่นทางขึ้นแพะ
ด้วยนะคะ
โอ้
ครับ
มีการแบ่งแยกนะคะเนี่ย
อันนี้ครับอันนี้ทางขึ้นของคนอันนี้ทางขึ้นของสัตว์อย่าอย่าหลงทางคนทางสัตว์นะครับ
อ่า ของแพะอ่า <laughs>
ขึ้นให้ดีคนขึ้นทีหลังอ่ะเชิญเชิญเชิญ
เราก็จะมีประตูปิดเปิดป้องกันพวก
หนึ่งชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้น
สองชั้นนะคะหลายชั้นแล้วค่ะ
แมลงวันพวกยุงพวกอะไรเราต้องป้องกันไว้ครับ
โอ้ อ๋อ
โอ้หลายชั้นจังเนาะ เนี่ย
อ่า
เขาทำฟาร์มเขาทำอย่างนี้ครับเนี่ยมันถึงได้ผลจริงๆอ่ะเชิญครับนี่เห็นไหมครับมาแล้วครับ
อืม อืมเชิญเลยค่ะเชิญเลย
มาแล้วครับมาแล้ว
ครับ
นี่ เป็นไงครับนี่นี่นี่เป็นข้างในฟาร์มนะครับเป็นเป็นข้างในคอกเป็นบุญคอกซึ่ง
ครับ
อ่าอยากจะให้เจ้าของฟาร์มบรรยายว่าวิธีการทำคอกทำเล้าทำยังไง อ่ามันมีผลอะไรกับสัตว์บ้างนะครับอยากจะให้เล่าให้ฟังหน่อย
จะหยุดไว้ก่อนก็ได้นะบัดยาวเขาเมื่อย
จริงๆหลักการทำคอกนะครับ
อืม
จริงๆผมแนะนำอย่างหนึ่งก็คืออยากให้จะมีคอกแยกของแต่ละตัว
ครับ ครับ
ในกรณีที่สัตว์ป่วย
อืม
ในกรณีที่สัตว์มาใหม่
ครับ
อืม
จากข้างนอกเพื่อกักไว้ก่อนเพื่อเพื่อใช้ในการตรวจเลือด
ฮะ ครับ อ๋อ
นะครับ
ครับครับ
แต่ตามหลักมาตรฐานของของฟาร์มมาตรฐานจริงๆเนี่ยเขาจะต้องสร้างโรงเรือนกักสัตว์เข้ามาใหม่อยู่เหมือนกัน
ครับ
อืม
นะครับ
อ๋อ
แต่แต่ผม ถ้าจะเอาสัตว์เข้ามาจากจากจากฟาร์มอื่นเนี่ยผมจะต้องดูเป็นฟาร์มมาตรฐานปลอดโรคเหมือนกัน
ครับ อ๋อ
อืม
หลักการเบื้องต้นก็คือถ้าเป็นฟาร์มมาตรฐานอยู่แล้วคุณนำสัตว์เข้ามาคุณก็ต้องนำสัตว์จากฟาร์มมาตรฐานปลอดโรค
ครับ อืม อ๋อ
ระดับเดียวกันเข้า
มา
อืม
มา
เราก็จะดูเอกสารอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับถ้าเป็นระดับ B ก็ระดับ B ด้วยกันหรือเป็นระดับเอาระดับ A เข้ามานะฮะ
ครับครับ
มันก็จะมั่นใจในในคุณภาพนะครับ
ค่ะ
ครับอันทีนี้มาดูอันนี้
อัน
อันนี้พ่อ
ด้านนี้
นี้คือคือโต๊ะพ่อพันธุ์นะครับ
พันธุ์ พ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์ดู
พ่อพันธุ์ตัว
ตัว
ยังไม่โตเท่าไหร่อยู่ที่ประมาณ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยอายุ
อายุ
น่าจะ
เท่าไหร่เนี่ย
น่าจะประมาณใกล้ขวบหนึ่งแล้ว
ไปขวบหนึ่งก็ประมาณ
อ๋อ
อ่า
สิบเอ็ดเดือน
อ่าประมาณนั้นครับยังไม่
ยังไม่ถึงปีเหรอ
อันนี้เขาเรียกว่าพ่อพันธุ์
ยังยังไม่ถึงครับยังไม่ถึง
ตัวใหญ่ยัง
พ่อพันธุ์พันธุ์อะไรครับเนี่ย
พันบอครับเป็นบอเลือดสูง
อ๋อนี่ใช่ไหมพันธุ์บอเลือดสูง
ครับครับพันบอเลือดสูง
ทีนี้ว่าอย่างอย่างที่ฟาร์มนี่อายุขนาดนี้ตัวขนาดนี้ตั้งไว้ที่ราคาเท่าไหร่ครับ
สมมุติราคาขายอ่าสมมุติ
โอ้
ราคา
สมมุติอ่า
ถ้าถ้าราคาขายนะครับปกติก็จะอยู่ที่ประมาณหมื่นห้า
ราคาค่ะ
หมื่นห้าโอเค
หมื่นห้าใช่ไหมครับ
หมื่นห้าขึ้นไปนะฮะ
หมื่นห้านี่
อืมค่ะ ปลอดโรคค่ะปลอดโรคใช่
ผมก็ว่าไม่แพงนะครับ
ถ้าปลอดโรค
ปลอดโรค
ไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงครับถ้าเป็นพ่อพันธุ์
อืม
ไม่แพง
ประมาณหมื่นห้าขึ้นไป
อืมปลอดโรค
เพราะว่าเกษตรกรเราอย่าเสี่ยงนะครับไปซื้อแบบไม่รู้จักที่ไปที่มาใช่ไหมเพราะว่าเวลาเป็นอะไรมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องลำบากฉะนั้นแล้วนี่
นะครับ ใช่
ฟาร์มฟาร์มคุณวรวิทย์เนี่ยเป็นฟาร์มที่ปลอดโรคสายพันธุ์ก็เป็นสายพันธุ์บอแต่ว่าเลือดก็ยังไม่ร้อยแต่ว่าถือว่าเป็นเลือดสูงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ข้อดีข้อดีของพันธุ์บอเป็นไงบ้างครับข้อดี
จริงๆพันธุ์บอเนี่ยก็จะเป็นสายด้านเนื้อนะฮะก็คือมันจะผลิตเนื้อได้ได้สูง
ครับ ครับ
เราจะเห็นเห็นเห็นความแตกต่างเนี่ย
ครับ
อีกตัวหนึ่งก็เป็นพันธุ์สายนมเป็นแม่สายนมอยู่
อืม
อันนี้สายนมใช่ไหมเนี่ย
สาแนน
อ่าเป็นสายนมอยู่
อ๋อ
อืม
นะครับ
สังเกตตรงไหนครับสายสายพันธุ์
ก็คือสายนมเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาดูด้านหน้านี้ก็ได้
ไปเข้าไปใกล้ๆก็ได้อืม
เจ้าของฟาร์มเชิญนะครับ
เชิญค่ะ
มามา อันนี้สายนมใช่ไหมครับ
นี่คือสายนม
อืม
สายนม
สายนม
ค่ะ
นะฮะสังเกตดูก็จะมีติ่งสองข้าง
ก็คือเอาง่ายๆนมใหญ่ใช่ไหมหรือยังไง
ใช่
เอาไม่เกี่ยวครับ
อ๋อเหรอ
อะแต่จริงๆถ้าท้องเนี่ยจะใหญ่กว่าปกติของสายเนื้ออยู่แล้วสายนมเนี่ย
อ๋อครับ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 
มันก็จะมีติ่งอยู่สองข้างแล้วเขาเนี่ยจะเป็นเรียวเล็กยาว
ครับ
นะฮะสังเกตดูว่าจะแตกต่างกับสายสายเนื้ออยู่นะฮะจะมีติ่งอ่ะเป็นเป็นหลักเป็นพันธุ์นี้เรียกว่าพันธุ์ซาแนนนะฮะ
พันธุ์ซาเนน
ครับ
ที่ที่มาเลี้ยงไว้ด้วยกันเพื่อ
สีขาวล้วนหรือสีครีมล้วนใช่ไหม
สีขาวล้วนใช่สี
เพื่ออะไรครับมีมีมีเงื่อนไขมีอะไรยังไงไหมที่มาเลี้ยงด้วยกันกับสายพันธุ์บอเนี่ย
สีครีมล้วนก็มี
อ๋อที่เลี้ยงไอ้ตัวตัวแม่สายนมเนี่ยเพื่อไว้เป็นแม่เลี้ยง กับแม่สายเนื้อที่หัวนมบอด
อ๋อ
หรือไม่พร้อมที่จะให้นม
โอ้ ได้
เราก็จับ
อืม
ก็ดีนะครับ
ค่ะ
จับลูก
อืม
ของตัวแม่ที่มีปัญหาเนี่ยเข้ามาใส่
มาใส่ตัวนี้
ให้แม่ ให้ตัวนี้ให้เป็นให้ตัวนี้เป็นแม่แม่เลี้ยงอีกทีหนึ่ง
ครับครับเออนะ
อืมค่ะ
เพราะแม่ตัวนี้สามารถเลี้ยงลูกตัวอื่นได้เพิ่มได้
ครับ
อืม
แม่ตัวนี้คลอดสองตัวเอาลูกตัวอื่นเข้ามารวมกันได้เหมือนกัน
อืมเข้ามา อืมโอ
ครับ
นะฮะ
เคค่ะ
โอเค
การพริกแพงเนาะ
นี่เขาเรียกว่าสายนม
ครับ
อันนี้เป็นแม่พันธุ์ใช่ไหมครับตัว
อันนี้เป็นแม่พันธุ์
แม่สาวตัวบักใหญ่เลย
แม่สาวครับแม่นี้คือ
ตัวเอฟเลย
แม่นี้คือท้องแรก
ท้องแรก
ใหญ่มาก
ท้องแรกเลย
โอ
ท้องแรกเลยค้รับนี่คือท้องแรก
ท้องแรกนี่ผสมธรรมชาติหรือผสมเทียมครับ
ลูกผสมเทียมอืม
โอ้ ฟาร์มตอนนี้ต้องพูดเลยว่าผสมเทียมร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ
อื้
ก็คือผสมสิบห้าตัวติดสิบตัวนะครับล่าสุด
ม ยอดเลย
แสดงว่า ท้องแก่แล้วมั้งเนี่ย
โอ้อีกประมาณ สิบห้าวันคลอดครับ
อ
น่ะเห็นไหมครับ
ตรงนี้คือสิบห้าวันคลอดหมดเลยใช่ที่เห็นที่ฟาร์มตอนนี้ก็คือท้องผสมเทียมหมดอีกสิบห้าวัน
ืม
พวกนี้
เรา
คลอดคลอดพร้อมกัน
ผสมเทียมทั้งหมด
ครับ
อืม
คือถ้าผสมเทียมเนี่ยเราจะรู้วันเวลาในการคลอดอย่างชัดเจนเราสามารถเตรียมคอกได้นะฮะ
ใช่ใช่ใช่
อืมค่ะ
เราก็จะมาเราจะแยกคอกไว้ต่างหากเลย
เออ
อืม
ผสมเทียมนี่เขาหลังจากเขาติดแล้วกี่วันถึงจะคลอด
ก็ร้อยห้าสิบวันนะครับ
ร้อยห้าสิบวันห้าเดือนเนาะ
ร้อยห้าสิบวันห้าเดือน
เหมือนกันเหมือนกัน
ห้าเดือน อันนี้ฟันเอ่อลูกผสมครับ
ลูกผสมอืม
นี่ลูกผสมแองโกตัวนั้นแองโก
อ๋อ ผสมเนี่ย
อ่า
อ่า
ไอตัวนี้ผสมซาแนนด้วย
อ่า
ผสมบอด้วยตัวเนี้ย
อ๋อ
อ่าสามสายเลือดนะ
ซาแนนกับบอสามสายเลือดดูสังเกตดูที่มันจะมีติ่งอยู่
มันมี จริง
อ่า
อ๋อแสดงว่าผสมสามสายเลือด
ใช่ตัวนี้สามสายเลือดเลยครับตัวเนี้ย
มีติ่งด้วยมีติ่งด้วย
ไอ้หนู
มีแองโกด้วยนะ
นะ
อืมใช่ใช่
ดูเขาเขาเขาจะเป็นแองโก
แองโก
เขาเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยเขาจะชี้อย่างนี้
มันมันชี้อย่างนี้ใช่ไหมแองโก
อ่าแล้วก็มีติ่งซาแนนแล้วก็น่าจะมีบอด้วย
ติงซาแนน
อืม
บอ
นี่คือสามสายเลือดเลย
สามสายเลือด
โอเค
อ่ะอันนี้คือลูกๆหน้าประมาณลูกๆประมาณห้าหกเดือน
ห้าหกเดือน
อ๋อ
ห้าหกเดือนอยู่
อ่าลูกๆนี่ จำหน่ายไหมครับนี่
เออตอนพวกนี้ พวกนี้จะเก็บไว้ทำสายพันธุ์อยู่ครับตอนนี้แต่
อ๋อ
แต่บางตัวเนี่ยลองสังเกตดูตัวไหนที่มีเบอร์หูที่สีแดงๆเนี่ย
อืม
ผมได้รับการสนับสนุนมาจากศูนย์วิจัย
โอ้อันนั้นนั่นนั่น
พัฒนาพันธุ์สัตว์ของชัยภูมินะครับ
อ่าตัวนู้นตัวนู้น
เข้ามาเป็นเข้ามาเป็นสายออสเตรเลีย
อ๋อ
มาต่อมาครับต่อมา
นะครับเข้ามา
ลูกลูกเลือดเลือดร้อยบ้างเถอะ
ครับครับ
อืมค่ะ
ก็อันนี้แม่ท้อง
ลูกสาวออสเตรเลียเลย
ท้องที่ใกล้คอกมาเนี่ย
ใช่ครับ
ดูท้องโตมาเลย
ท้องกันหมดเลย
จะสิบสิบแม่เด้สิบแม่
ท้องโตหมดเลย
ครับสิบแม่ครับสิบแม่นี่ก็ใช่
อืม
โอ้ทอง
สิบแม่
สิบแม่
น่าจะแปด
สิบแม่
สมมติสมมติแม่ละสองใช่ไหมครับสมมติแม่ละสองตัวละเท่าไหร่นะ
สามเนาะทอง เออ
แม่ละสองสิบตัวครับ
หมื่นนะ
สิบตัวก็
สิบตัว
ก็ยี่สิบตัว
ยี่สิบ
ยี่สิบตัวยี่สิบตัวเอาเท่าไหร่คูณเมื่อกี้หมื่น
เอาเอาง่ายๆราคาราคาไม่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 สูงมากตัวละแปดเก้าพันอ่ะ
ตัวละแปดเก้าพันยี่สิบตัวอู้
อ่าอ่า อืมอันนี้คิดง่ายๆอ่า
เอา
แสนหก
แสนหก
อืม
แสนหกใช้เวลากี่เดือน
ที่เลี้ยงลูกมันอ่ะ
เออถ้า เราเลี้ยงลูกเราเลี้ยงลูกสามเดือนแล้วก็แยกได้ครับสามเดือนเราแยกลูกลูกขายได้
อืม
อ่า
อืม
นะฮะใหญ่นม
โอ้ไม่ถึงปีไม่ถึงปีนะได้เงินแสนหกเอ้า
ครับ
ก็แสดงว่าดีกว่าเล่นไฮโลนะครับแบบนี้
<laughs>
มาดูครับนี่
อ่าพวกนี้ท้องหมดเลย พวกนี้จะเป็นท้องหมดเลยครับ
อืมท้อง
โอ้โหนี่ครับนี่
ใหญ่มาก
จะตัวใหญ่ๆ
นี่จะตัวใหญ่
คือทางคอกเนี่ยจะเน้นด้านโครงสร้างใหญ่นะครับ
อืมใช่ใช่ใช่
อืมโครงสร้างใหญ่ เป็นเป็นเลือดสูง
ครับ
เราไม่อยากบอกว่าเป็นเลือดร้อย
ใช่ใช่
เออ
นะฮะเราใช้เลี้ยงเลือดสูง
อืม
อืม
ดูโครงสร้างเกษตรกร
ครับ เออ
เน้นเรื่องโครงสร้างดีกว่าครับ
อืม
เราไม่ได้เน้นสายประกวด
อ๋อ
อืม
ครับ
อ่ะ นี่เป็น
อ่ะมาดูคอกใหม่
ดูกล้อง
คอกนี้เป็นคอกที่เชื่อมกับคอกเก่าอยู่
ครับอันนี้สร้างใหม่ใช่ไหมครับ
นะครับ ครับตั้งใหม่อยู่ครับ อ่ะ
ทำเองใช่ไหมครับเนี่ย
อันนี้โครงสร้างเหล็กโครงสร้างเหล็ก
โอ้ไม่ครับช่างครับ
เอาไป
ทำเองไม่ไหวแล้วครับ
เอาช่างมาจากไหนครับ
อืมอันนี้ดูพื้น
ช่างช่างแถวชัยภูมินั่นแหละฮะ
พื้น
ช่างช่างชัยภูมิเหรอ
ในอำเภอเมือง
พื้น
อ่ะอันนี้มา
อ๋อ
อืม
ดูนี่เป็นคอกย่อย
แสดงว่าช่างฝีมือดีนะ
ใช่
ครับ อันนี้คือคอกย่อยนะฮะ
คอก
เออ
ลองลองดูว่าจะเป็นคอกแยกๆกันไป
ใช่
อืม
ลองแพนไปดูครับ
อืมค่ะ
แยกแยกย่อยแยกย่อยมาเอามาไว้โอ้
อืม
โอ้ไม่ใช่ธรรมดาครับนี่เป็นเป็นมืออาชีพได้เลยนะครับเนี่ย
อืม
ก็คือออกแบบเอง
เป็นฟาร์มตัวอย่าง
งบประมาณเท่าไหร่คะเนี่ยงบประมาณการ
แบบเอง
งบประมาณเอ่อค่าของค่าอุปกรณ์นี่ประมาณแสนหนึ่งแล้วครับ
สร้าง
อืม
ค่าช่างอีกประมาณห้าหกหมื่น
อืมค่าช่างอีก อ๋อโอ
หมื่น
ครับ
เคค่ะ
ไอ้ข้อลักษณะแต่ละข้อเนี่ยเราสังเกตดูมันจะเป็นไม้แผ่น
เออ ไม้แผ่น
ที่สามารถถอดได้มันจะเป็นแผ่นๆนะฮะ
อ๋อ
ถอดออกได้อ่า
ใช่ถ้าสมมติเราอยากจะรวมคอกเนี่ยเราก็ใช้แล้วก็ถอดสก
เป็น ยกขึ้นยกออก
ถอด
รูน็อตเฉยๆ
อ่าค่ะ
อืม
จากแผ่นกลางก็ได้ครับ
ถอดได้ถอดได้อืม
มันก็จะเชื่อมเป็นคอกใหญ่ได้
อ๋อ
เดี๋ยว
เราสามารถดัดแปลงได้อยู่
สุดยอดค่ะสุดยอดมากเลย
ช่างช่างเขาทำดีครับ
สุดยอดมากเลย
ที่ไหนครับเดี๋ยวผมจะไปตามไปจ้างหน่อยเวลาผมไปทำ
เยี่ยมเยี่ยม
ครับสวยสวยสวยโอ้มาตามมาดูครับตามมาดูอันนี้อันนี้พันอะไร
อืมทำดีจริงๆมาตรฐานมากๆอันนี้อืม
พันพันบอครับเป็นพันบอบอที่ออกด้าน น่าจะเป็นของซาแนนด้วย
อ๋อ
ครับ
บอบอผสมส
บอ
บอซาแนน
แนน
ใช่ครับมันจะออกสีขาวไม่ได้เป็นบอหัวแดง
จ้าอันนี้บอซาแนน อ่า
โอ้แสดงว่า
ครับไม่ใช่บอหัวแดง
บอเนี่ยก็ไม่ใช่หัวแดงทั้งหมด
เออจริงๆมันเป็นไอตัวนี้มันเป็นบอลูกผสมแต่ถ้าเป็นบอ
ใช่
อ๋อ
แท้ๆมันต้องบอหัวแดงอยู่แล้วประมาณนั้น
เออ ลูกผสม
ครับเป็นลูกผสม
ใหญ่มากอันนี้ก็ใหญ่
มาตามมาครับตามมา
อันนี้ก็ท้องอยู่ครับ
อ่าอันนี้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
คือต้องบอกว่าท้องทุกตัวนี่คือผสมเทียม
อันนี้ ท้องหรือยัง
ค่ะผสมเทียมทุกตัว
อันนี้ยังไม่ท้องสองตัวนี้ยังไม่ท้อง
อันนี้ผสมไม่ติดนะคะเนี่ยผสมเทียมไม่ติด
ตอนนี้
อันนี้เออสองตัวนี้อ่าใช่ผสมไม่ติด
เด็กๆ
ใช่
เด็กๆ
เลย
อ่า
ทำอะไรเด็กๆทำอะไรโอ้อันนี้เด็กๆนะครับ
อันนี้ก็ท้องอยู่
อันนี้ลูกผสม
อันนี้รุ่นเด็ก
ครับนี่เป็นลูกผสม
อันนี้รุ่นเด็ก
ลูกผสม ใหญ่มากโครงสร้างใหญ่
ครับตัวเนี้ย
แล้ว
เน้นโครงสร้างนะคะที่รัตนวิทย์ฟาร์ม
ครับ เน้นโครงสร้าง ครับรัตนวิทย์ฟาร์ม
รัตนวิทย์ฟาร์มนะครับ
โครงสร้างใหญ่
อันนี้คือ
อ่ะ
อันนี้คอก
คลอดตัวผู้
อ่า
วัยละอ่อนครับ
ค่ะ
อืมอ่อน
ละอ่อนอยู่
อันนี้ตัวผู้
ครับ
ละอ่อนอยู่
โอเคโอ้นี่เป็นไงครับมาดูแล้วชอบใจเกษตรกรที่อยากจะเลี้ยงแพะนะครับโดยเฉพาะแพะสายพันธุ์บอสายพันธุ์บอลูกผสมเลือดสูงนะครับ
นี่
ครับ
ก็ ท้ายนี้นะครับตามที่เราได้ชมมาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าประทับใจจริงๆที่เป็นอาชีพหนึ่งที่สามารถทำเงินได้ไม่กี่เดือนก็เห็นเงินแสน ในในคุณวิทย์ก็ได้นำชมฟาร์มแล้วอยากจะให้ข้อคิดให้ข้อแนะนำกับเกษตรกรยังไงบ้างครับเชิญครับ
ครับก็คืออยากแนะนำเกษตรกรนะครับว่าจริงๆเนี่ย การจัดการคอกเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องคอกดูดูดีขนาดไหน
ครับ
อยู่ที่ว่าเราการวางระบบเกี่ยวกับคอกเนี่ย
ครับ
ว่าแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนพื้นที่พักผ่อนเขาอยู่ยังไง
ครับ
การจัดการเรื่องอาหารยังไง
ครับ
อยู่ในเป็นเป็นส่วนๆ
ครับ
นะครับคือมันจะทำให้ประสบผลสำเร็จ
ครับ
ในด้านคุณภาพที่ได้นะฮะ
อ๋อ
ครับก็คือหลักๆสำคัญก็คือเรื่องโรงเรือนเรื่องอาหาร
ครับ ครับ
เรื่องผู้เลี้ยงเอง
ครับ
ว่ามีศักยภาพยังไง
ครับผม อ๋อ
นะฮะว่าคุณมีเวลาขนาดไหนคุณสามารถที่จะ
อืมอืม อืม
จัดหาวัตถุดิบอาหารได้ดีขนาดไหน
ครับครับ
นะฮะ ก็ทุกฤดูกาล การให้อาหาร ให้เหมือนเดิม
อืม
นะครับให้เป็นมาตรฐานเหมือนเดิมแล้วแพะเราอ่ะมันก็จะไม่มีปัญหา
อืม ครับ ครับ
นะฮะ
อืมอืม
ครับ
ก็นั่นเป็นข้อแนะนำจากเจ้าของฟาร์มนะครับซึ่งเป็นข้อแนะนำดีๆสำหรับเกษตรกรที่อยากจะประกอบอาชีพในการเลี้ยงแพะนะครับ ก่อนที่จะจากไปนะครับขอเบอร์โทรไว้หน่อยครับขอเบอร์โทรแล้วเราก็จะขึ้นเบอร์โทรไว้
จ้ะเผื่อใครสนใจเนาะ
เดี๋ยวขึ้นเบอร์
จ้ะ
ข้างล่างเนี่ย
โทรไว้ข้างล่างนะฮะ
อ่าโอ
ค่ะ
เออรัตนวิทย์ฟาร์มนะครับ
เคนะครับ ครับ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
เก้าหนึ่งสอง
เก้าหนึ่งสอง
ครับ
สี่สี่สี่หนึ่ง
สี่สี่สี่หนึ่ง
ครับคุณ
ค่ะ
ตอน
วรวิทย์นะครับ
ตอนนี้เราก็ยังมีจำหน่ายอยู่ไหมครับ
เออก็มีจำหน่ายบ้างแต่ตอนนี้ก็คือเราพยายามจะเก็บแม่พันธุ์
ครับ
ไว้เพื่อทำพันธุ์ต่อไป
อืม
เพราะในอนาคตเองเนี่ย
ครับ
ทางฟาร์มเราทางชมรมผู้เลี้ยงแพะแกะชัยภูมิเนี่ย
ครับ
จะมีจะมีนโยบายเกี่ยวกับการทำผสมเทียม
อ๋อ
โดยได้ได้รับการสนับสนุน
อืม จาก จากที่ไหน
มาจากเออศูนย์พัฒนา เออน้ำเชื้อทางโคราชผมจำชื่อเต็มๆไม่ได้ขอโทษที
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ
นะฮะนะฮะนะฮะอยู่ที่สีคิ้วนะน่าจะใช่
โอเคนะครับ
นะครับก็คือต้องขอบคุณทางด้านนู้นด้วยว่า
ครับ ครับ
จะให้ ทางจังหวัดเนี่ยจัดตั้งทีมผสมเทียมเอง
อืม อืม
ทางพี่น้องของจังหวัดชัยภูมิเองเนี่ย
ครับ
ก็จะได้มีโอกาสในการพัฒนาสายพันธุ์
โอเค
คือ ถ้าแต่ละฟาร์มพ่อผสมลูกลูกผสมแม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะทำให้สายเลือดด้อยลงด้อยลง
ใช่เป็น
ถ้าเราทำเรื่องการผสมเทียมเนี่ยมันจะตัดปัญหาในส่วนนี้ออกไปได้เยอะ
อืม ใช่ตัดวงจร เขาเรียกว่าสายเลือดชิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับสายเลือดชิดก็จะทำให้สัตว์อ่อนแอ
โอเค โรคภัย อ่อนแอเป็นโรคง่าย
ใช่ครับครับ
ครับ
อ่ะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นการเยี่ยมชมฟาร์มของคุณวรวิทย์รัตนวิทย์ฟาร์มนะครับซึ่งเป็นฟาร์มที่ก็ถือว่าเป็นฟาร์มมาตรฐานซึ่งได้รับเอกสารรับรองเป็นฟาร์มปลอดโรค
ครับ
ระดับ B ใช่ไหมครับเป็นฟาร์มมาตรฐาน
ครับครับ
ก็อยากจะฝากเกษตรกรผู้ที่อยากจะประกอบอาชีพในด้านนี้นะครับหากสนใจอยากจะได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็นสายพันธุ์บอที่เป็นสายเลือดสูงนะครับแต่ว่าไม่ถือว่าเป็นเลือดร้อยก็ติดต่อเบอร์ที่เราขึ้นไว้หน้าจอนี่แหละครับแล้วก็ คลิปต่อๆไปเราก็จะนำเสนอสิ่งดีๆเกี่ยวกับการประกอบอาชีพการเลี้ยงแพะนี่แหละครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อไปโอกาสนี้ขอกราบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ